อาราบาร์
พี่น้องคนประเทศไหนเนี่ยพี่ไลฟ์สดอยู่นะน้องเดี๋ยวพี่แจ้งความนะ
เอาผมเป็นคนไทย
ผมเป็นคนไทย100%ครับ
100%
อันนี้จะไม่เชื่อผมจริงๆหรอครับ
อาราบุอาราบัน มาครับเหล่า อากิบังทั้งหลาย
โอ้แปลกๆแล้วเพื่อนผม
อ่า แล้วทำไมมันมืดจังอะ
ดันเอเลี่ยน อะไรอะผมอยาก
ด่านเอเลี่ยนเหรอต้องปั่นบนยานก่อนไหมวะแม่งลืมว่ะ
เกมเล่นเกมต่อสู้อะ ผมอยากดูเกมต่อสู้พี่ไลฟ์วันไหน พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์ Roblox นะครับ
เออดีว่ะต่อแม่งแบบ คุยกับคนดูแบบดีๆถ้าเป็นกูนะถามแบบว่าไลฟ์ดูเกมต่อสู้วันไหนครับ
เฮ้ย
เป็นกูกูตอบเลยถามแม่มึงดู
อ่าเรียบร้อย เออ
ไอ้เหี้ยสายจับหลังโอ้ไอ้เหี้ยตกใจเลยไอ้สัตว์
ตัวอะไรอะ
ไมเคิลไม่มีไปหามึงละใครปั่นอยู่อะ
เฮ้ย ไม่ติด
ไอ้เหี้ยโดนเฟสหนึ่งฟรีไอ้สัตว์โอ้โห
โอ้โปเกินน้อง
ไอ้เหี้ยสายจับหลังไอ้สัตว์ ปั่นก่อนเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
แทบช็อกอะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์สายจับหลังไอ้เหี้ยโอ้สยอง
อุ้ยเหี้ยมีดมึงยาวจังวะให้สัตว์ก็แค่นั้นอ่ะ
เฮ้ยไมเคิลมันเหมือนโดน buff มาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอะ
เออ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 น้องอือ
อุ้ยเหี้ยสยองไอ้สัตว์ แม่งโผล่มาจับหลังกูเลย
เอ้ยมันวนมาอุ้มกูไอ้น้อง เหมือนมันรู้ว่ากูมีลูกเองอะ
โอ้โหเครื่องระเบิดอีก บรรลัยละ
เครื่องล็อกเหรอต่อ
อืม
เย้เวละ ไอ้เหี้ยเล่นยากมากเลย เจอแบบนี้สยอง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยะ
เอาวิ่งไปหาเพื่อน
เราไม่มีใครรักกูไง
<laughs> ต้องปั่นก่อนนะเพื่อน
เวงเวงเวง
ต้องปั่นก่อนจริงๆว่ะ
เวงเวงเวง
เฮ้ยต่อช่วยได้ต่อช่วยได้
เอ้ยเพื่อนเราชื่ออะไรนะ
หิวค่อยตัด เฮ้ยเขาตัดเขาก็ตัด
ไปเลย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 
เออมันมาแน่
มันมาแน่กูมีฮิวตัวเองกูมีฮิวตัวเอง
มาแน่ท่านไม่ว่า หืม มันมองใครอ่ะ
อ้าว แล้วกูไปแล้วไง บนยานถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเครื่อง
เฮ้ย อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ไม่ขึ้น
อยากจะ
อ้าว มันยาวจังเลย นี่คือเชฟเอียน
ว่า <laughs> เชฟเอียนไอ้เหี้ย
เอ้ยมันขึ้นไปบนยาน
ใช่เหรอ
เออขึ้นไปบนยานละ
อุ้ยเครื่องล็อก อ่า
ไหนกันนะทุกคน
ไอ้เหี้ยแม่งเจอกูไอ้สัตว์เอ้า
เรามีเชฟเอียนมาแล้วมาแลกโอ้
เอ้า
อุ้ยมีโคตรยาวไอ้สัตว์เอ้า แล้วกูเปเล่นเลย โอ้
สวัสดีครับ
อย่าทำผมเลยพี่
เอาน้อง
เอออย่าทำผมผมขอร้องเออ
กูต้องมองรอบทิศแต่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเพราะแม่งโคตรเงียบอ่ะ คือมันทำยังไงวะที่แบบว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
มันเดินเงียบอย่างนั้นนะ
มัน เป็น add-on โอ้ยไอ้เหี้ยกูเปไม้ไปสามไม้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
หมอกมาด้วยป่ะเหมือนมันเอาหมอกมาด้วยเลยอะ
สยองจัดเลยไอ้เหี้ย น่าจะ เฮ้ยเดี๋ยวใครปั่นอะ
อุ้ย
กู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
หูหนวกตาบอด
เฮ้ยเหี้ยมันเห็นกูมันเห็นกู
เอ้ยปั่นก่อนเลยปั่นก่อนเลยแล้วค่อยช่วยกูแล้วค่อยช่วยกู
อือ
ไอ้จะรวยไอ้สัตว์ไอ้กูโกงเลยที่ใครปั่นน่ากลัว
กูวิ่งยาวกูวิ่งยาว
ไว้หน่อยน้องมันมาอะใครอะ
ไปช่วยกันปั่นเลยช่วยกันปั่นเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูฮิวเพื่อนก่อนแป๊บ
เปทุกไม้ กูขึ้นยาน
แล้วแมปไอ้เหี้ยนี้เฮ้ย อย่ามาตรงกลางพอ
ได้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 
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหมาล้มอะไรกันตรงนี้เนี่ย
อย่ามาตรงกลางกูก็นึกว่าอยู่ตรงกลางจริงๆไอ้เหี้ย
หมดละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่กลางยานไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อย่ามาตรงกลาง <laughs> ยานก็ตั้งใหญ่อยู่เท่าเหี้ยอะไรตรงนั้น
กูดื้อ กูดื้อ กูดื้อเลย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 กูดื้อกูดื้อดื้อดื้อ โอ้ยโอ้โห มีดโคตรยาว
เอาไม่มีใครไปแตะบอสเลยเหรอ
มี มีดเล่นยาวมาก
โอ้ย
เชี่ย เราโคตรหุยหัวเลยอ้า
ด่านนี้เล่นยากด้วย โอ้ไมเคิลจัดเต็มขนาดนี้เอาเฮียอะไรไปชนะวะ
กูเลือดเต็มไง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหไอ้เฮีย แล้วกูกด spacebar ไม่ทันไอ้สัตว์ ลาก่อนเพื่อนเราดีกูเป็นคนตายเอง
อ่ะกูนิ่งไง
เอาไอรอนแก็บมาด้วยเนี่ย
โอ้เพื่อนกูตาย
เฮ้ย อือโดนแทงครับหนึ่งทีวิญญาณละ
เออมาแล้ว เป้าหมายมันเปลี่ยนมาเป็นกูได้ยังไง
ก็หากูไม่เจอเนาะ
โอ้โห โอ้โห ลงมา มาดิ ลงมา ไป ตึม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 ว้าวตึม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  ไป ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย โคตรเฮียเลยมาแล้วเจอกู
เหี้ย
อาฮูฮีฮีอาฮูฮี
เฮ้ยมันไปวะ มันไปหาใคร กูนิ่งไง แล้วกูนิ่ง แล้วกูนิ่งไงกูไปละ
รับแทนรับแทน
นักซิ่งจิ๋ววู้ฮู้
อะไรมันแทนแล้วเพื่อน
มันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอ มันไปอุ้มเพื่อนแทน
โอ้โห มาไม่มีอะไรจะเสีย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรจะเสีย
เอาว่ะในขณะที่กูกำลังฮิวตัวเองไอ้ต่อวิ่งเล่นกับผี
ไม่มีเวลาให้เสียใจ มีเวลาให้เสียใจ
นี่แล้วกูฮิวตัวเองไงไปละ
เฮ้ยตัวละครใหม่เหรอ เอ้ามีตัวละครใหม่
โอ้โหมีดโคตรยาวกูยอมแล้ว
เมื่อคุณนิ่งพอจะทำอะไรก็ได้
เฮ้ย มันไปหาแล้ว
<laughs> อ่ะนั่นนั่นนั่นน่กูไปเจอดี เชี่ยมีดแม่งโคตรยาวเลย ติดไหม ไม่ติดอุ้ย <laughs> มาตีกูแล้วก็ไปเฮ้ยกูหิวตัวเองต่อได้สัตว์
มีเวลาให้เสียใจ โอ้ โอ้ ไม่มีเวลาให้เสียใจ เอา
อ้าวแล้วเหลือกูไง
แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก
มึงว่า
แกไม่รอดแน่
โอ้ยเหี้ย
<laughs> สยอง
โอ้โหประตูปิดอีก ไม่มีไม้ให้ผมเลยอะพี่
ต้องรอดไปให้ได้
เหมือนมันรู้ว่ากูอยู่ตรงไหนอะ
ต้องรอดกลับไปให้ได้อย่า
มันน่าจะเอาไอ้กระจกแดงมาเปล่าวะ มันจะมองได้
โอ้ยกูตายแต่ดอกแรกแล้ว